ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนหรือสวพส.ตระหนักถึงปัญหาและผลกระทบของหมอกควันและไฟป่าที่เกิดขึ้นโดยสวพส.มีภารกิจในการนำองค์กรความรู้จากโครงการหลวงมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับบริบทของชุมชนบนพื้นที่สูงให้คนกับป่าอยู่ร่วมกันได้โดยการเพิ่มพื้นที่สีเขียวลดการเผาเพื่อการเกษตรเน้นการทำการเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเป็นผลให้จุดความร้อนหรือฮอตสปอตในพื้นที่สูงลดลงและมีแนวโน้มว่าจะลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคมปี 2563 เกิดจุดความร้อนสะสมในพื้นที่การดูแลของสวพส.8 จังหวัดจำนวน 7,322 จุดทำให้ป่าต้นน้ำลำธารเสียหายและค่า PM 2.5 สูงก่อให้เกิดปัญหาในการใช้ชีวิตของประชาชน และจากปัญหาดังกล่าวสวพส.จึงได้ขยายองค์ความรู้จากโครงการหลวงมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งการทำการเกษตรแบบไม่เผาโดยการจัดพื้นที่รายแปลงที่เหมาะสมเน้นการใช้พื้นที่น้อยให้มีรายได้มากใช้พืชผักที่ขายได้ในราคาสูงและทำได้ตลอดทั้งปี โดยนายเดชพลกรอมจอหอนักวิชาการส่งเสริมและพัฒนาสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงกล่าวว่าสวพส.ได้ดำเนินการเพิ่มพื้นที่สีเขียวโดยส่งเสริมการปลูกไม้ผลและกาแฟใต้ร่มเงาในพื้นที่ป่าและการประสานงานกับหน่วยงานภาคีในการช่วยเหลือชุมชนบนพื้นที่สูงให้มีวิถีชีวิตที่ดีและพอกินตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยการทำการเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมทำการเกษตรแบบไม่เผาจนส่งผลให้ในปี 2564 จุดความร้อนหรือฮอตสปอตในพื้นที่การดูแลของสวพส.8 จังหวัดนั้นมีจำนวนลดลงมากถึง 70% เมื่อเทียบกับปี 2563 และในบางพื้นที่ก็ไม่มีจุดความร้อนเกิดขึ้นเลย นายแพทย์กมลกัญญาประสิทธิ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกับกลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคทำการออกตรวจตลาดสดในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์เกี่ยวกับกรณีพบมีผู้บริโภคไส้กรอกไม่มียี่ห้อไม่มีเลขอย.แล้วเกิดภาวะฮีโมโกลบินีเมียมีอาการปากเขียวคล้ำอาเจียนซึมสับสนจำนวน6รายในพื้นที่5จังหวัดได้แก่จังหวัดเชียงใหม่เพชรบุรีสระบุรีตรังและกาญจนบุรีซึ่งเบื้องต้นนั้นพบโรงงานผลิตตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีพบปริมาณไนไตรเกินมาตรฐานฉลากไม่ได้แจ้งเลขสารระบบอาหารถือเป็นฉลากไม่ถูกต้องและสถานที่ผลิตไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน GMP ซึ่งด้านของนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าเพื่อเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคให้ได้รับผลิตภัณฑ์อาหารที่ปลอดภัยภายใต้การผลิตที่ได้มาตรฐานตามกฎหมายจึงได้ให้งานคุ้มครองผู้บริโภคและเภสัชสาธารณสุขของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์จากกิจกรรมออกตรวจเฝ้าระวังและให้คำแนะนำในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์อาหารจากเนื้อสัตว์หรือไส้กรอกที่ถูกต้องตามกฎหมายในพื้นที่ ซึ่งจากการออกตรวจเฝ้าระวังก็พบว่าผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่มีฉลากแจ้งเลขสารระบบอาหารถูกต้องมีเพียงผลิตภัณฑ์บางชิ้นเท่านั้นที่ไม่มีเลขอย.จึงได้ให้คำแนะนำเพื่อติดต่อกับเจ้าของผลิตภัณฑ์ให้ปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมาย และนอกจากนี้ยังได้ให้คำแนะนำกับผู้บริโภคในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์อาหารจากเนื้อสัตว์หรือผลิตภัณฑ์เพื่อการบริโภคอื่นๆให้สังเกตเลขสารระบบอาหารหรืออย.รวมทั้งวันผลิตและวันหมดอายุให้ครบถ้วนเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค นายแพทย์ยุทธนาวันโพกลางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายประพันธ์ตรีบุปผาปลัดจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายรัฐพลธุรพันธ์นายอำเภอผักไห่นายแพทย์วัชระรักวาทินผู้อำนวยการโรงพยาบาลผักไห่และนายสุรศักดิ์ตวนใจสาธารณสุขอำเภอผักไห่ได้ร่วมกันลงพื้นที่ตำบลบ้านแคและตำบลผักไห่ของอำเภอผักไห่เพื่อวางแผนติดตามและรณรงค์การฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด -19 ในกลุ่มประชากร 608 และกลุ่มบุคคลทั่วไป โดยในวันนี้ได้มีการจัดฉีดวัคซีนเชิงรุกตั้งจุดฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแคและที่ศาลากลางหมู่บ้านหมู่ที่ 3 ตำบลผักไห่โดยมีเป้าหมายฉีดเข็มที่ 1 ถึงเข็มที่ 3 ให้กับกลุ่ม 608 และกลุ่มคนทั่วไปเพื่อให้ได้รับวัคซีนอย่างทั่วถึง สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้พื้นที่ของตำบลบ้านแคและตำบลผักไห่มีการฉีดวัคซีนไม่ถึง80%ของประชากรในพื้นที่ตามข้อมูลฐานทะเบียนราษฎร์สำหรับการดำเนินงานในปัจจุบันพื้นที่ของตำบลบ้านแคมีข้อมูลของผู้ได้รับวัคซีนแล้วอยู่ที่91.26% ตำบลผักไห่มีผู้ที่ได้รับวัคซีนอยู่ที่ 1.32 โดยอำเภอผักไห่นั้นมีพื้นที่ได้รับวัคซีนครบ 100% ได้แก่พื้นที่ของหมู่ 6 และหมู่ที่ 8 ของตำบลท่าดินแดง หมู่ที่ 5 ตำบลกุดี และหมู่ที่ 6 ตำบลอมฤต นายเทวินรัตนวงศวัสดิ์ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีเปิดเผยว่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวได้ทำการตรวจเชิงรุกหาเชื้อโควิด -19 ด้วยการตรวจ ATK ให้กับคณะผู้บริหารพนักงานและเจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวโดยที่ได้รับความอนุเคราะห์จากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอศรีราชาซึ่งปฏิบัติตามมาตรการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ตามนโยบายของสบค.ชลบุรี โดยมีบุคลากรของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเข้ารับการตรวจจำนวน 320 คน ผลปรากฏว่าทุกคนไม่พบว่าติดเชื้อโควิด -19 โดยนายเทวินผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเผยว่าสำหรับการตรวจ ATK ให้กับพนักงานสวนสัตว์ในครั้งนี้เพื่อที่จะเป็นการสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้ใช้บริการซึ่งหากว่าพบผู้ติดเชื้อก็จะนำเข้าสู่ระบบการรักษาอันจะเป็นการตัดวงจรการแพร่ระบาดได้โดยเร็วและป้องกันไม่ให้เกิดการกระจายตัวของเชื้อขยายเป็นวงกว้าง สำหรับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวได้ผ่านการรับรองมาตรฐาน SHA+ และปฏิบัติตามภายใต้มาตรการความปลอดภัยป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 อย่างเข้มงวดเจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์มีการคัดกรองนักท่องเที่ยวต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่เข้าชมการสแกนไทยชนะวัดอุณหภูมิมีเจลแอลกอฮอล์และรักษาระยะห่างในการชมสัตว์ต่างๆ นางทัศนีผลชานิโกรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ได้เดินทางลงพื้นที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดบุรีรัมย์ระบบ AM ความถี่ 1,368 กิโลเฮิรตซ์อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อให้คำแนะนำกับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในการปรับปรุงระบบการออกอากาศตามระบบใหม่ที่สามารถออกอากาศได้ทั้งภาพและเสียงตามเทคโนโลยีใหม่ที่จะเป็นไปตามผังรายการใหม่ตามนโยบายของกสทช.ในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ ซึ่งสวท.บุรีรัมย์ได้รับใบอนุญาตจากกสทช.ให้ออกอากาศถูกต้องตามกฎหมายโดยมีนายดุสิตสิงห์คีรีผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 นางจิราพรนิยมตรงผู้อำนวยการสวท.บุรีรัมย์และเจ้าหน้าที่ของสวท.บุรีรัมย์ร่วมให้การต้อนรับ โดยนางทัศนีผลชานิโกรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์กล่าวว่าการส่งกระจายเสียงทั้งระบบ AM หรือ FM จะต้องมีการปรับตัวกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปทั้งการออกอากาศทั้งระบบ AM และ FM จะต้องขอรับใบอนุญาตจากกสทช.ซึ่งกรมประชาสัมพันธ์ได้ยื่นขอรับใบอนุญาตจากกสทช.เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของระบบ FM กำหนดให้เป็นคลื่นแห่งการเรียนรู้และเตือนภัยประจำจังหวัดดังนั้นสวท.ระบบ AM จะเป็นแหล่งเรียนรู้และเตือนภัยของจังหวัดบุรีรัมย์และพื้นที่ใกล้เคียงและประชาชนจะสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารจากรัฐบาลได้มากที่สุด จากกรณีที่นางสาวนารีนอบนบอายุ 49 ปี ในตำบลท่าขุนราม อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร เก็บสร้อยคอทองคำได้1เส้น และได้แจ้งสื่อมวลชนช่วยกันกระจายข่าวเพื่อติดตามหาตัวเจ้าของ ล่าสุดที่สภ.เมืองกำแพงเพชร นายมาโนชกันปีอายุ 57 ปี ได้เดินทางเข้าแสดงหลักฐานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ว่าตนเองเป็นเจ้าของสร้อยคอที่พบ โดยระบุว่าตนเองได้ยืมเงินเพื่อนบ้าน เพื่อนำไปไถ่ถอนสร้อยทองจากร้านทองในอำเภอคลองลาน เพื่อจะนำสร้อยคอเส้นดังกล่าวมาขายในตัวเมืองกำแพงเพชร แต่เมื่อไปถึงร้านทองกลับพบว่าสร้อยคอทองคำได้หายไป และต่อมาก็ได้ทราบข่าวว่ามีคนเก็บสร้อยทองได้ ก็รู้สึกดีใจและคาดว่าน่าจะเป็นสร้อยคอทองคำของตนที่ทำหล่นหายไป เบื้องต้นนายมาโนชเจ้าของสร้อยทองก็ได้แสดงน้ำใจ โดยการมอบเงินสดจำนวน 2,000 บาทให้กับนางสาวนารี ซึ่งเป็นผู้ที่เก็บสร้อยทองดังกล่าวได้ โดยที่นางสาวนารีก็ได้ขอรับเงินดังกล่าวมาเพียงแค่ 1,000 บาท และจะนำเงินจำนวนนี้ไปซื้ออาหารให้กับสุนัขที่วัดอุทุมพร ในตำบลท่าขุนราม อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรต่อไป
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่สถานที่ท่องเที่ยวหุบป่าตาบหมู่ที่ 3 ตำบลทุ่งนางาม อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี โดยดร.อลงกตวรกี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี ได้ใส่ชุดยุคหินดึกดำบรรพ์พร้อมด้วยนายกดวงเดือนชโลธร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งนางาม และหน่วยราชการที่เกี่ยวข้อง จากกิจกรรมพิเศษต้อนรับเดือนแห่งความรัก โดยจัดให้มีพิธีมอบทะเบียนสมรสในหุบป่าตาบแบบย้อนยุคดึกดำบรรพ์มีการมอบของที่ระลึกเพื่อเป็นการสื่อถึงความรักที่หวานฉ่ำและคงทน และกิจกรรมการออกบูธส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ตำบลทุ่งนางามและใกล้เคียง เพื่อเป็นสักขีพยานร่วมจัดจดทะเบียนสมรสให้กับคู่บ่าวสาว รุ่นอายุ 70 ปีขึ้นไปจำนวน 3 คู่ พร้อมกับได้มอบของที่ระลึกเป็นครกกับสาก ซึ่งผู้ที่ร่วมงานทั้งหมดก็จะต้องเดินขึ้นบันไดเพื่อเข้าไปในหุบเขา จากนั้นเดินลอดถ้ำคล้ายอุโมงค์ซึ่งมีความมืด แล้วเดินลงบันไดซึ่งภายในล้อมรอบไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ เทือกเขาปูนที่สูงชัน คล้ายกับป่าดึกดำบรรพ์โดยที่คู่บ่าวสาวต้องแต่งกายด้วยชุดชนเผ่าโบราณ คล้ายกับมนุษย์ยุคหิน เพื่อที่จะให้เข้ากับบรรยากาศยุคเก่า และให้คู่บ่าวสาวได้เซ็นชื่อในทะเบียนสมรสที่ทางนายทะเบียนได้จัดให้ทุกคู่ เพื่อใช้เป็นหลักประกันในการครองชีวิตร่วมกัน
ก็อนุญาตให้จดทะเบียนสมรสครับก็เป็นการกระตุ้นให้เกิดการ ส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์นะครับใครอยากรักกันนานๆนะครับมารักกันเป็นพันปีนะครับกับคู่สมรสหรือคู่รักต่างๆนะครับก็มาท่องเที่ยวในหุบป่าตาดนะครับเพื่อ ย้อนรำลึกหรือเป็นการย้ำความรักของท่านว่ารักกันของท่านจะ เป็นพันปีตลอดไปครับ
จุดเด่นของเราเนี่ยแตกต่างกับเขายังไงคะนาย
จุดเด่นของหุบป่าตาดคือมันจะมีบรรยากาศที่เป็นเหมือนดึกดำบรรพ์นะครับ มีกองถ่ายมาถ่ายหลายงานนะครับที่เนี่ยนะฮะก็ต้องการบรรยากาศดึกดำบรรพ์บรรยากาศแบบเป็นพันปีเนี่ยต้องงานที่ว่ามันเป็นบรรยากาศเหมือนเป็นยุคหินเลยครับนะฮะเหมือนจูราสสิกพาร์คนะครับมาได้นะฮะที่สำคัญคือที่เนี่ยเป็นจุดท่องเที่ยวเนี่ยท่องเที่ยวมาเยอะไปอันดับ2หรืออันดับ3ของจังหวัดนะฮะของประเทศนี้ครับก็เชิญชวนมา
ค่ะ ค่ะอย่างวันนี้เนี่ยอายุเท่าไหร่นะคะ
จุดเด่น ก็
ที่จดทะเบียนสมรส
80 ฮะเราให้อายุ70อัพเพื่อให้เป็นการยืนยันว่าเป็นการพันปีจริงๆ
นายพีรยศเอี่ยมพึ่งผู้สื่อข่าวทีวีไทย PBS และช่อง 8 ประจำจังหวัดนนทบุรี ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ปลายสายเป็นเสียงชาย โทรศัพท์เข้ามาและอ้างว่าตนเองได้ไปค้ำประกันกู้หนี้เงินกว่า 3,000 บาท และทางลูกหนี้ไม่ยอมจ่าย จึงได้ขอให้นายพีรยศซึ่งเป็นผู้ค้ำชำระหนี้แทน ซึ่งนายพีรยศก็ได้ปฏิเสธว่าไม่มีส่วนรู้เห็น ซึ่งเมื่อแก๊งทวงหนี้รายนี้ได้รับการปฏิเสธก็ด่าทอด้วยคำพูดหยาบคายพร้อมบอกให้นายพีรยศแจ้งชื่อที่อยู่ และจะไปติดตามทวงหนี้ถึงที่บ้าน ซึ่งด้านของนายพีรยศจึงได้พยายามหลอกล่อให้มิจฉาชีพพูดคุยอยู่นาน พร้อมกล่าวว่าอยากจะเตือนทุกคน หากว่าเจอเหตุการณ์เช่นนี้ หากเป็นไปได้ขอให้จดเบอร์มือถือ และอัดคลิปเสียงเอาไว้เป็นหลักฐาน เพื่อเป็นแนวทางในการแจ้งความดำเนินคดีกับมิจฉาชีพ ที่สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านที่ทำมาหากินโดยสุจริต
ผมชื่อกันนะผมชื่อกันโทรมาจากทางบริษัทแคทยูนะสินเชื่อเงินกู้รายวัน
อ่าครับพี่ครับพี่ว่ามาเลยพี่ว่ามาเลยพี่พูดมาเลย
เพราะว่านายเสกสร เนี่ย นะนายเสกสรรนามสกุลผ่องพุงที่เล่นชื่อนาเรศเนาะอายุประมาณ39นะเขาได้มากู้เงินทางผมไปเขาไม่ยอมมาจ่ายไม่ยอมมาชำระเนี่ยถ้าพี่รู้จักพี่ก็ไปบอกให้เขามาชำระหนี้ผมหน่อยได้ไหมจากทางบริษัทแคทยูอะนะ ยังไงพี่รู้จักเขาหรือเปล่า
ผมก็ยังไม่
เนี่ยเรียกบัตรประชาชนเขาเรียกบัตรประชาชนเขาผมจะบอกให้ เพราะนายเสกสรรเนี่ยมันเอามาค้ำประกันจากทางผมไว้เนาะ ถ้าติดต่อหาเขาไม่ได้ให้ติดต่อหาพี่เนี่ย
เออทำไมพูดไม่ค่อยชัดเลยอ่ะนี่เป็นใครเนี่ย
อะไรครับพี่
ทำไมพูดไม่
ผมเป็นไทยจีนครับพี่
ฮะ
ผมเป็นไทยจีนครับ
ไทยจีนเหรอ
ไทยจีนครับพี่
โอ้โห
ครับพี่
โอ้นี่เราไปทั่วเลยเนี่ยเราไปทั่วเลยเนี่ยฮะ นี่เราไปทั่วเลยนะ
พ่อหาแม่มันนี่ไอ้สัตว์ไอ้ควายไอ้ชาติหมาไอ้จริงหมาเสือก
เออเนี่ยเราไปทั่วเลยยืม
ว่ามันให้ตังค์มึง500 นะมึงติดตังค์มันนะเอาเงิน500นั้นไปซื้อกางเกงในให้พ่อแม่มันใส่หรือ
เราเนี่ยยืมไปทั่ว เรานี่ เราเนี่ยยืมไปเรานี่
ที่ลานกิจกรรมตรงข้ามสวนเฉลิมพระเกียรติ 82 พรรษาหน้าศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ นายประจนปัสกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดการประกวดนางสาวเชียงใหม่ ประจำปี 2565 ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่จัดขึ้น เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้สาวงามทั่วประเทศไทย ได้ลงชิงชัยและแสดงศักยภาพของหญิงไทย ในการเชื่อมโยงอัตลักษณ์ความเป็นล้านนาสู่สากล อีกทั้งยังเป็นตัวแทนด้านการประชาสัมพันธ์เมืองเชียงใหม่ ให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก และเป็นแบบอย่างด้านของการส่งเสริมวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี จริยธรรมล้านนา รวมถึงเป็นทูตสายสัมพันธ์การท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ ในการร่วมกิจกรรมงานเทศกาลด้านการท่องเที่ยว ทั้งในระดับจังหวัดและระดับประเทศ โดยสาวงามทั้ง 30 คนได้เดินเปิดตัว และแนะนำตัวในรอบแรกด้วยชุดไทยล้านนา ก่อนที่จะประกวดในชุดว่ายน้ำสุภาพและในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ก็จะเป็นการคัดเลือกสาวงามให้เหลือเพียง 20 คน เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ และในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ก็จะเป็นการประกวดในรอบตัดสิน ประกาศรายชื่อผู้ได้รับตำแหน่งนางสาวเชียงใหม่ ประจำปี 2565 โดยสำหรับผู้ได้รับตำแหน่งนางสาวเชียงใหม่ ก็จะได้รับมงกุฎเพชรสายสะพาย ผ้าคลุมและถ้วยรางวัล พร้อมเงินรางวัลมูลค่ากว่า 100,000 บาท การแข่งขันฟุตบอลอาวุโสเทศบาลตำบลงาวลีกครับครั้งที่ 1 ประจำปี 2565 ชิงถ้วยรางวัลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย นางอาทิตย์ธรวันชัยธนวงศ์ในระหว่างวันที่ 19 มกราคมจนถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์ โดยมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดจำนวน 8 ทีม ประกอบไปด้วย ทีมจากเรือนจำอำเภอเทิง ทีมรุ่งเรืองการยางอำเภอภูซาง ทีมครูเคซีทีม VIP ชัยพงษ์อำเภอขุนตาล ทีมประคองสุข ทีมครูเทิงวิทย์ ทีมแสงคำรีสอร์ท และทีมเกลียวเชือก โดยที่ผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมแชมป์ได้แก่ทีมเกลียวเชือก รองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่ทีมรุ่งเรืองการยางอำเภอภูซาง และรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ทีมประคองสุข โดยที่ในพิธีปิดการแข่งขันก็ได้รับเกียรติจากนายสุธีรพงษ์วันชัยธนวงศ์ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ได้เป็นประธานมอบถ้วยรางวัลและคณะผู้บริหารของเทศบาลตำบลงาวร่วมในพิธี
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
วันนี้อยากจะพาแฟนๆช่อง
ค่ะ
13 สยามไทยไปพบกับคุณวราวุธ
ค่ะ
ที่น่าสนใจมากคือท่านอายุ 49 ปีแล้ว
โอ้ค่ะ
แต่ต้องสู้ชีวิตเพราะตอนนี้เกิด เศรษฐกิจแย่
โอ้โฮ ค่ะ
ขี่แกร็บส่ง
อาค่ะ
ของ วันหนึ่งขี่10 กว่าชั่วโมง
โอ้โฮนะคะ
ดู คุณวราวุธเนี่ย ถึงกับ ขี่แล้วก็หลับ
โอ้
แล้วก็เป็นเบาหวาน
ค่ะ โอ้โฮ
แก้ปัญหาด้วยดื่มเครื่องดื่มสมุนไพร Happy People Fresh
ค่ะ
ดื่มแล้วเป็นยังไง เบาหวานนี่ตัวร้ายเลย
ใช่เป็นยังไง
ครับ
เบาหวานเป็นยังไงบ้าง
บ้างคะ
เบาหวานตอนแรกตอนนี้ก็ ตอนก่อนยังไม่ได้ทานก็กินยาหมอไปก็มันไม่ลงครับ180
ค่ะ
โอ้
ขึ้นครับ
กินยาหมอยังไม่ลงเลย
อืม
ครับ
นะคะ
180ขึ้น 180ขึ้นนี่สูงนะ
ยาหมอ ครับ
นี่ทานกี่เม็ดคะ
วันละ
ยาหมอ
เช้าเม็ดเย็นเม็ดครับ
อืม
มันไม่อยู่เพราะตอนนั้นมันกินทำงานเหนื่อยแล้วกินพวก
ค่ะแล้วต้องทานข้าวทานอะไรไปอีกอืม
ใช่ พวกยาชูกำลังอะไรพวก
เครื่องดื่ม
อะไรเครื่องดื่มไปด้วยมัน
เพราะว่ามันมีน้ำตาลอีก
โอ้โหน้ำตาลเยอะ
ใช่
ใช่ค่ะ
กาแฟผมก็กินหนัก
โอ้โห
โอ้
แต่
วันละสามมื้อ
โอ้โหแต่ถ้ากินกาแฟนะกินกาแฟดำ
ครับ
อย่าใส่อะไรเลยค่อยชั่วหน่อยนะ
ค่ะ
เบาหวานเนี่ย ลงจาก180เหลือสักเท่าไหร่ครับ
ก็เหลือพอรับประทานยาไปได้ขวดหนึ่งขวดแรกพอดีหมอนัดตรวจพอดีก็
ค่ะ อาจังหวะ
ครับ
ไปตรวจก็เหลือประมาณ120
ดี
โอ
ลดลงไปห้มอก็ตกใจว่าทำไมลดเร็วแต่ผมก็ไม่ได้บอกอะไร
<chuckles>
<laughs> ก็เลยบอกว่าอ๋อก็อดอาหารอะไรไปเนี่ยคุม
คุมอาหารไปอย่าง
อ๋อ
อาหาร
งั้นใช่ไหม
ไอ้นี่มันเรียกว่าเป็นเรื่องความลับส่วนบุคคล
ลดเลย ใช่เขาบอกไปหมอคงจะ
<chuckles> เออ
พูดอย่างว่าหมอแผนปัจจุบันเขาไม่ค่อย
ใช่ ใช่ค่ะเขาก็
ไอ้นั่นเรื่องนี้
นะคะโอ้โฮแต่120นี่
ครับก็หมอก็ปกติเขาก็ลดยาลดพอ
อยู่ในเกณฑ์ที่ว่า คือค่อนข้างดีเลยนะคะ อา
แต่ก่อนก็กินวันละสองนี้เหลือครั้งหนึ่งเพราะมันลดลงมาเหลือเยอะครับ
อาวันละเม็ดแล้วนะคะ ค่ะ
เนี่ยครับฟังบอกเล่าจาก แฟนๆเราเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า สมุนไพรใช้ควบคู่กับยาแผนปัจจุบันได้มันดีแล้วหมอก็จะลดแผนปัจจุบัน
ใช้ได้ ถูกค่ะ
เราก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีผลข้างเคียง
ใช่ไตเราก็ทำงานเบาลงนะคะไม่ต้องไปคอยกรองตัวยาที่เราต้องกินหนักๆทุกวันนะคะ
ใช่ วันนี้เราก็คือสมุนไพรมันไม่มีการที่ว่ามีผลข้างเคียง
ค่ะ
ครับ
โหนะคะคุณวราวุธนะคะแก้ปัญหาโดยการดื่มเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตองนะคะสูตรเอ็กตร้าของเราค่ะนะคะดื่มแล้วเป็นยังไงล่ะคะตอนนี้นะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากนะคะ ด้วยที่ว่าจากค่าเบาหวานเนี่ยสูงถึง180ตอนนี้เหลือแค่ประมาณ120ค่ะควบคุมได้ถืออยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วตอนนี้เนี่ยสามารถขับแกร็บได้เป็นวันละ10ชั่วโมงหารายได้นะคะเฉลี่ยเดือนละ 30,000 เลยทีเดียว
โอ้โหอยากเป็นซุปเปอร์แมนอย่างคุณวราวุธดื่มเครื่องดื่มสมุนไพร
ค่ะ ค่ะ
Happy People Fresh ครับ
สั่งซื้อน้ำสมุนไพรก้านตอง Happy People Fresh 085 111 8445
โอ้กำลังหิวพอดีครับผ่านฟีนิกซ์ราว่าสัญลักษณ์แห่งความอร่อยอิ่มแน่นอนครับ เข้ามาในร้านฟินิกซ์ลาวาสัญลักษณ์แห่งความอร่อยมีของทานมากมายวันนี้อยากจะแนะนำซาลาเปาหมูโอซาก้า ดีกว่า ซาลาเปาธรรมดาอย่างไร แป้งเนี่ยไม่ใช่แป้งธรรมดานะครับแป้งโมจินี่ผลิตภัณฑ์เนี่ยมาจากญี่ปุ่น และที่ลองเนี่ยโอ้บอกแล้วท่านจะหัวเราะไม่ใช่กระดาษนะครับโอ้กระดาษมันก็ซึมมาเลยไอเนี่ยเยื่อสนนะครับเยื่อสนนี่เอากล้องโค้ดใกล้ๆเลยเยื่อสนนี่เห็นไหมครับไม่ใช่กระดาษนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนี่แหละครับซาลาเปาโอ้โห สุดยอดเลยนะครับอันนี้เป็นซาลาเปาหมูโอซาก้า ลอง ทานดูแป้งก็แป้งโมจิด้วยแบบสไตล์ญี่ปุ่นคนรุ่นใหม่ทานดีครับ คนรุ่นเก่าอย่างผมทานอร่อยครับ ซาลาเปาหมูโอซาก้าก็ลองแล้ว ลองซาลาเปาชีสเบคอนลาวาของคนรุ่นใหม่บ้างนี่นะครับชีสเบคอนลาวา วิธีกินต้องมีด้วยนะครับไม่ใช่โอ้โหหลับหูหลับตายัดใส่ปากนี่หลังจากเอา เยื่อสนออกนี่เอาออกนะครับจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับมันแตกมันไม่ใช่กระดาษขาด นี่กลับหัวกลับหางเลย กลับหัวกลับหาง เปิดจากข้างล่างนะครับไม่ใช่เปิดจากข้างบนมีเทคนิคการกินจะกินให้อร่อยต้องประณีตครับ เปิดออกมาเอาดูเลยโอ้โห ชีสเบคอนลาวาโอ้โห ชีสจุใจเลยครับเปิดจากข้างล่างโอ้โหกินแล้วจะรู้ถึงความเป็นชีสญี่ปุ่นเป็นอย่างไรครับ เข้ามาในร้านฟีนิกซ์ลาวาแล้วไม่มีเหมือนใครและไม่มีใครเหมือนนี่ครับคือคำขวัญเขียนว่าอะไรนี่อ่านเลยเขียนว่าอะไร Every day is a giving day แปลว่าอะไรแปลว่าทุกๆวันคือวันแห่งการให้ ถ้าวันแห่งการให้เนี่ยรับประกันเลยครับมีแต่ความสุขมีแต่ความรักไม่มีการแตกแยกให้รู้จักการให้ทำไมถึงเขียนไว้ท่านเข้ามาซื้อของในร้านฟีนิกซ์ลาวาคิดถึงเพื่อนด้วยซื้อไปฝากเพื่อนด้วยเพื่อนก็รักมากท่านก็จะกลายเป็นคนที่คนรักผู้ให้ เป็นผู้ที่คนรักนี่แหละครับเข้ามาอย่าลืมนะครับ Every day is a giving day ท่านรับทานเสร็จแล้วอย่าลืมเอาไปฝากเพื่อนด้วย